แต่พูดถึงเรื่องรหัสก็ดีเหมือนกัน
ค่ะ
จริงๆรหัสเนี่ยเขามีเอาไว้เพื่อที่จะช่วยป้องกันไม่ให้เกิดการผิดพลาดแล้วมีการบอกสื่อสารว่ารหัสเนี่ยจะมีประโยชน์หลายๆอย่างบางคนก็มีรหัสแปลกๆบางคนก็
อืม มีประโยชน์มาก มีแปลกด้วยเหรอ
มีแปลกหลายๆอย่างในกลุ่มนี้ตัวส่งรหัสเลยละโอ้โหสุดยอดเลยเนี่ยเดี๋ยวขอเชิญเลยนะครั
อ่า
บ คือ
ไทยเขาเนี่ยนะ
คุณแท่งนี่เขาขึ้นครั้งแรกก็เลย เรื่องรหัสต่างๆก็อาจจะเคอะเขิน
ก็
ในไทย
นิดหน่อย
สองท่านนี้
เดี๋ยวจะถอดรหัสโชว์
ถอดรหัสโชว์เลยครับอาจารย์
เดี๋ยวขอพูดเล่นเกมทั้งสองท่านแล้วกัน
อาจารย์สุวิทย์กับอาจารย์รองชาติเดี๋ยวจะ
อ่าเดี๋ยวเอาเก้าอี้มาเก้าอี้มา
เล่นยังไงเล่นยังไงฮะ
อ่าคุณ
เออเล่นยังไง
ยังไงฮะเดี๋ยวคุณนกครับเชิญเชิญนะครับ
ไม่จะมาเจาะจงอะไรอยู่ตลอดเวลาเลย
แหมวนอยู่แถวเนี้ย
นั่ง ตรงนี้ครับคุณนกครับ
อ่า
โอ้ย
แหม
รู้สึกว่าจะมารยาทดีมาก
ทีอย่างงี้เอาใจ
ครับผม
ทีเมียเดินไปซื้อหมากก็บ่น
อ่าพ่อรองเชิญเชิญหน่อยครับ
อ่าพี่หลอก
คุณนกจะเป็นคนใบ้ให้พ่อรองนะฮะ
ลองส่งรหัสให้พ่อรองตอบสิครับว่า
สามรหัสสามรหัส
แต่ห้ามพูดนะห้ามพูดคำนี้นะ
ห้ามพูดคำพวกนี้นะฮะ
อ่า
สามรหัส
อย่าพูดคำว่ากล้วยแขกอ่ะ
อย่าตาม
เขาก็บอกเขาไงแล้ว
อันเนาะ
ก็ถูกไหมเล่า
ไปบอกทำไมล่ะ
เออ
ก็บอกให้น้องว่าห้ามพูดคำว่ากล้วยแขกเดี๋ยวพ่อรองจะรู้
แล้วคำนี้เป็นคำว่าอะไร
กล้วยแขกครับ
ผมว่า
ก็ผมผมบอกน้องเขาว่า
อาจารย์สุวิทย์ครับ
ครับ
ผมว่าอาจารย์สุวิทย์นี่เดี๋ยวดูอาจารย์รองชาติเล่นให้ดูกันทีนึงก่อนดีกว่าครับ
ผมอุตส่าห์บอกให้นะ
ครับผม
อันนี้เล่นจริงแล้วของจริงแล้วดูแล้วใบ้ทีละคำนะฮะห้ามพูดคำอะไรพวกนี้นะครับนะฮะ
ครับผม
สามรหัสด้วยกัน
คำใบ้นี่คือมันคำเดียวหรือเปล่าคะ
คำเดียวเลยฮะทีละคำครับสามสามรหัส คำแรกครับ
อืม
เออมันยากเนอะ
จ้า
ไม่ยาก ผมบอกแบบใบ้ให้ไหมล่ะ
เออ
อ่า
อ่าลองนี้ลองช่วยคุณนกหน่อยช่วยคุณนกนิดนึง
เออเริ่มใหม่นะ
เริ่มใหม่ช่วยคุณนกนะ
ทอดสามรหัสนะนะรหัสแรกคือ ทอดอะไรที่เคยทอดอ่ะทอด ถือศีล
เออ
ไปสัก
กล้วย
อ่า
กล้วย
บวช
บวช
อ่า
กล้วยบวชอะไร
ชี้
เออ
อ่า
ต้องคนถอดรหัสเป็น
อ๋อมีการส่งเอานี่ก็นี่ก็มีวิชานี่ก็มีวิชา
เห็นไหมกล้วย
เนี่ยอันนี้เป็นตัวอย่างให้ดู
ตัวอย่างให้ดูไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรครับผม ซื้อไว้ตกที่บ้านไหม
ยุ่งอะไรยุ่งกับน้องเขา
แล้วพวกคุณบอกว่าส่งรหัสเป็นเนี่ยได้เปล่าได้เปล่ามันยากอะมันไม่มีใครทำได้
น้องน้องลอง
เท่งนั่ง
หรอก
นะมา เอานะ
อันนี้ถือว่าโชว์เลยนะใบโชว์
อ้าว
เพลงใบโชว์เลยนะอืม
พร้อมนะ
ครับ
ปั๊บ
เอาเอาเอาให้รอดเอาให้รอดเอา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  ว่าว่าคนอื่นเข้ามามาก
สิว
สิว สี่แยกเบงจ่าย
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวคำคำ
สิวตรงไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวคำต่อไปคำต่อไปผมดีกว่า
เดี๋ยวก่อนไม่เข้าใจ
อะไร
สิวยังไง
อาจจะมีส่งสัญญาอะไรหรือเปล่า
ไม่มี
สี่
สิวอะไร
สี่แยกเมงจ่ายอ่ะ
แล้วเกี่ยวกับสิวได้ไง
จะมีร้านรักษาสิวอยู่
มีตั้งหลายที่สิวอะไรอยู่ดีสิวรู้เรื่อง
อ๋อ รู้
พวก
เลย
รู้อ่ะ
ผมเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของรหัสครับ
เอาใหม่เนี่ยให้ให้แท่งส่งใหม่เอาเอาแท่งอย่าดูนะอ่าอ่าอ่า
ครับ
อ่ะ
อ่าให้ให้ให้นงดู
หัน
หิวมากเลยเนี่ยหิว
มาม่าเย็นตาโฟ เพราะคุณโหน่งถ้าหิวนะเขาต้องกินมาม่าและรสอื่นก็กินนะแต่ว่าเขาชอบคือ
อะไร
โอ้เขามีอย่างงี้เขามีอย่างงี้เขา
เย็นตาโฟ
มีรหัสเขามีรหัส
มีอย่างงี้เขามีอย่างงี้
บอกสิครับว่าผิด ถูกไหมครับถูก
ถูกครับ
เอายากๆกว่านี้หน่อยนึง
อ่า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  อ่าอ่าอ่า
อ่า
อ่าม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 าเดี๋ยวได้รู้รู้กันหรือเปล่าเนี่ย
อ่ะ
เอาให้รู้ไปเอาเอาเอาให้รู้ไปดิเอา
ฮะ
ตัวอะไร
อีกทีเลย
จำไม่ได้จำตัวอะไรอ่ะ
อะไร นึกดีๆนึกดีๆ
แกงส้มชะอม
โชมอะไร
แกงส้มชะอม ชะอม เคี้ยวเคี้ยวไง
โชมอะไรกระตัก
แกงส้ม ไหนจะจะส้มจะอะไรแกงส้มชะอมไข่
ไม่ใช่ผมใบแล้วเขาจะตอบถูกพี่หม่ำก็ได้นะเดี๋ยวพี่หม่ำใบดิเดี๋ยวพี่หม่ำใบ
อ่ะแล้วคำนี้อ่ะอันนี้เอายากสุดๆแล้วถ้าได้ก็แบบไม่ต้องไม่ต้องทำมาหากินกันแล้วล่ะ
เอาอีกเหรอ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอีกเหรอเนี่ย
อ๋อ
ไม่รู้ละเอาคำนี้แหละ
หมดแล้วนะ
อ่ะ ดู
อะ ว้าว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  เนื้อแดดเดียว เยี่ยม ขอรหัสได้
ใช่ไหนเนาะ นกกระปูดตาแดง
เนื้อแดดเดียว
เขาอะใบดีแล้วนะเนี่ย
โอ้โหใบดี
เอ้า
นกกระปูตาแดงบ้านป้าแกแล้ว แล้วใครจะทายถูก
นกกระปูดร้องไง
โอ้
เป็นรหัสครับผมเชี่ยวชาญเรื่องรหัสครับ
นี่ นี่คุณหากินทางนี้เลยนะฮะ
ครับเปล่าๆครับอันนี้รู้เรื่องรหัสจริงๆครับผมขอตัวเลยนะครับ
โอ้ขอบคุณเลยนะครับ
ครับผม